สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้เราจะพากันมาเก็บ หมากกะบกนะครับนี่ครับ บริเวณภูที่เราจะมานะครับ คือหลังสวนมันของเรา ดูบรรยากาศ นะครับภูนะครับบรรยากาศ เดี๋ยวไปเก็บกันเลยครับผมหมากกะบก ลุย ตอนนี้ก็บรรยากาศฝนตกนะครับตอนนี้เราอยู่กลางภูแล้วนะครับ บนยอดภูนะครับ นี่ตอนนี้เราเจอแล้วครับทุกคนหมากกะบกครับ นี่ สิ่งที่เราตามหา นี่ครับ นี่คือหมากกะบกนะครับ นี่ คนเราตามหาสิ่งนี้ครับ นี่หมากกะบก ทีมงานกำลังเก็บอยู่นะครับนี่ด้านบน
เอากบตรงนู้นครับมีคนเรียก
หมากกะบกเดี๋ยวจะลองผ่าดูนะครับว่าเนื้อด้านในมันจะเป็นอย่างไรนะครับ
ไปไปไป นั่นอยู่ปะเนี่ย แต่ไม่ลงกูอยู่ แม่อยู่ ไปไปไป มาไหนมาไหน
โอ้โหทีมงานเราเรียกแล้วครับ
ไปรีบไปกัน
อุ้ยผ่าไม่ได้ทุกคน โอ้ตอนนี้เรามาถึงกันแล้วทุกคนนี่
มันถม
หมากกะบก
กระบุหน่วยใหญ่ทั้งหมดนี่
โอ้หน่วยใหญ่ครับ ต้นนี้ลูกใหญ่ size big นี่
เก็บมันอยู่เมื่อกี้เห็นหน่วยดำก็เป็นหน่วยเก้า
ตอนนี้
ต้นไม้เลย
ทีมงานกำลังช่วยกันขมักเขม้นในการเก็บนะครับ นี่
วัน
ลูกใหญ่ลูกใหญ่
นี่ซึ่งถือถูก
ขายแล้วก็บุกเข้ากัน
โอ้ใหญ่มากครับทุกคน
ถ้าทำมาเก็บมีต้องแหม่เท่า
เดินทางไกลกี่
เดินร่างกายก็ไม่เหนื่อย
นี่
นั่นแหละ
ดูพื้นที่
พอกินน้ำก็ไม่กินละ
เก่งอยู่เลยเก่งอ้อมอ้อม เงินปุกปักปุกปักตรงนี้มีละ น้ำไปทั้งเรื่องอยู่หันละ
นี่ว่าต้นมันน้อยๆนี่นะ โอ้ต้นน้อยครับแต่ให้ลูกใหญ่นะครับ
ผลผลิตมัน
เป็นล้านปีเลยเด้อ
มาตรฐาน
แมนยูบอกเป็นล้านปีนะครับต้นนี้
เป็นล้านปีก็ลูกมันใหญ่
พันใหญ่พันบิ๊ก
ผมเบื้องนี้นั้นก็ไม่ได้เห็นได้เนาะตัว เอามันมีดำ
เดี๋ยวมาเก็บกันเลยครับผม
นี่ครับ
ลุย
นี่
โอ้ ให้เยอะครับเด็กชายแมนยูใส่กระสอบเลยครับ
ว่ามีหัวจะถือยางว่า
นั่นหน่วยเนาครับ
ไม่กับว่าเราเก็บเอาครบ
จะสาทั้งนั้น เก็บเอาไปกูเก็บเอาไปโอ้
ทำกล้องก่อน
น้อยมันมีดก
เนี่ยนี่จะมันก็มัน
นี่ครับหน่วยใหญ่หน่วยใหญ่
บักคาไปแม่เนี่ยมาสลิดมาสลิดเม่นเจ็บนี่นี่ไหน เหม็นเท่านั้นละติ เขาก็เอามองละถุงสองถุงนี่แหละเอ้ย เอ้ย พอถ่ายใจ
นี่วะ พออยู่พี่
พอถ่ายแล้วบ่ติ
นั่นเดีนั่นเดีกองอ่ะ เห็นยังบ่
สิเหรอ
นั่นน่ะ
มันเห็นเขาผลเนาะ
เก็บไปเสียมันด้วยไงยังไปเอา ใหญ่
ถ่ายไล่ไปเด้อหันเด้อ ถ่ายที่เฮาเข้าก็ได้ เก็บมันก็บุกน่ะ
ก็เฮาได้หลายตัวนึงน่ะ เฮาตอนไปขึ้นทำ เชื่อวะ
เนี่ยถ้ามามันเต้นเลยจะมานะ มันมาเห็น ให้ก็ได้ แต่เด็กเขาก็มีเยอะความหลาน แล้วมาเมื่อกี้เห็นที่เธอลูกเจ้าจังเลย
เบิด
สาธุเบิด
เราเลยคิดเรื่องให้ผู้เดียวนั้นเนาะ เอาก็ป้ากันก็ไปรู้เดี๋ยว
เพอ
ตัวเอง
นี่ กระบอกยักษ์มากระบอกยักษ์
อ๋อที่เดียวไปเดี๋ยวเพื่อนเอา
นี่ลงมา
มัน
ตัดตัวไหนอันใหม่ตัวนี้น่ะดีกว่า
ต้นนั้นน่ะ ในมันจะมีไง
สวนเพิ่นพ จะกู้นะบอก เออนั่นละว่าเราเก็บเอาอยู่ เขามานอนมาอยู่ก็ไม่รู้
เออมันต้องเอามาใหญ่ก่อนมันหมดแล้วต้องไปนั่งเอาโลดนะ
มาเอานี่เขายังไปนั่งเอาอยู่หั่นน่ะ
จากแล้วว่ามันอยู่หันหลายนะเลยเอาที่ไปหันคำคืนอยู่เนาะ ไปหัน กองไปครับ
ล้านปี
ล้านปีมาดู
มือเด้
เมื่อยแล้ววันนี้น่ะ
มือละ
เยอะแล้วบ่น่ะ
ยัง
เรามาแล้วบ่เฮ้ยแต่ ยัง
มาเป็นหมากกะบก ก้อนขี้หิน
หมูหมานี่ก็ห้าวหลาย มาใหญ่ก็มีเต็มทุกอย่าง จะมีมาใหญ่เลย
นะ
ก็3-4 คนแล้วก็มีเต็มก็อย่างแล้ว
เลยที
มึงได้ฟันเนี่ยแบบนั่งเนี่ยบายๆเลยเด้อมึงน่ะ นั่นก็ลูกหลานมานำ มาเถอะมาเก่ามาไหมบ่อีหมู
นี่ครับหมากกระบกยักษ์ มาดูใกล้ครับมาดูใกล้ครับนี่ เยอะมากครับเยอะมาก นี่นะครับ นี่ถุงกระพายเราใกล้เต็มแล้วครับ นี่ ดูบริเวณพื้นที่เก็บหมากกระบกเรานะครับ นี่ข้างฝาครับ
โยมานั่งเก็บไปนี่ ขวา อยู่
เขาบอกแค่มันก็บกฮะอันยังมีเต็มถุงกระพายอยู่ได้เฉยๆเลย ยังมีเต็มถุงกระพายอยู่ได้
เดี๋ยวพี่เองนะ เดี๋ยวความโลมาถึงเครื่องนั้น หาหอนบ่นี่นะสอน มันไปกล้าพิวหอนบ่
ทราบแล้วนี่
นี่ เหมือนยังเก็บกันนะ มันก็ซ้ำนะ
มันหายบอก
เดี๋ยวผ่าดูครับ เนื้อเป็นยังไง
เลือดเอาเบิด
ผ่าดูเนื้อครับ โอ้ย
นี่ คือการผ่านะครับ
เราไม่ได้ตัดมาใส่กำแล้วมันหายแล้วก็กำ ไว้ขนมกันก็มีดกันเอาหุ่นมากันได้ไหน
เขากินแล้วขนมนั่น
เออกินโลดมามีดกันไม่รู้
นี่
ตายห้ามันแต่เนาะ
ชึบ โอ้โหโอ้
กันก็ไม่ลงแล้วมันนี่หุ่นมานะก็พอจะลงก็ลงเมื่อใด
ของดีครับของดีนี่
มีดำไป
เนื้อ นี่ได้กิโลดีครับหนักดี
มีดกันนะ มีดกันนะถ้าไม่ได้เอามาบ่ แต่มันอยู่มองลูก
หมากกะบกเม็ดใหญ่ๆ ไป ลุยกันต่อเก็บให้เต็ม
นี่ก็คือของทีมงานเรานะครับ
เก็บหมากกะบกจ้า อย่าถ่ายหน้าไหม
ใช่
อ้าวพูดไปทำไมเก็บหมากกะบกนะ โอ้ยเดี๋ยวเขา
เก็บหมากกะบกอยู่หลังเขาสิกำ
ย้อนนี่เราก็เยอะเขา โอ้ยเยอะเขาประจันในก่อนนะ งานมองนี้เว้ย โอ้
นี่คือ
เก็บหมากกะบกซอยนายนี่แม่เฮ้ย
ใส่ถุง
ลูกใหญ่ๆทั้งนั้น อ้าวก็เราเรียกว่าโกนไม้ เราเรียกโพงไม้ไม่เป็น ภาษาเราก็เราเรียก มันเหมือนแล้วคนละหูขวัญเดียวกันน้องเขา
เออเห็นได้กินข้าวแล้วน่ะ
บ่แพ้บ่แพ้
เก็บตัวนายเอกไปเก็บอยู่หัวขวัญนายเอกนักนี่
ทิมอยู่นี่แล้วมืออื่นยังมาเอา มืออื่นยังเออตาเอกมาเอา
เป็นละนักไรก็ดี
เอกมันขี่รถมา
นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเก็บหมากกะบกนะครับ นี่ดูผลงานกัน โอ้ เป็นกระสอบเป็นกระสอบ นี่ครับ เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเตรียมอุปกรณ์นะครับแบกลง นะครับดูพื้นที่เรา ดูครับ ไปกันเลยครับ เก็บแล้วลงกันเลย
หาพระ
กระเทา
จูเป๋า
อย่าไปกระโดดลงนะ
ต่อไปนี้ลงไหนพ่อคุณนะผู้ก่อโค้งคุณได้มาไหม
อย่าไปลง มา
ไปแล้วครับทีมงานเราได้คนละเป๋า แม
ฉันคือไอ้น้อยนะ
นยูนะ
สองเม็ดนี่นะแม่นอยู่นี่งามเลย
ฉันคือไอ้น้อยนะ
นี่แม่นอยู่นี่งามเลยเป็นกัน
ไปครับกลับกันได้คนละหนึ่งกระเป๋า ขนลงภูกันแล้วไปกันเลย นี่นะครับหมากกระบกของเราก็เดินทางมาถึงบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทำการ ผ่านะครับนี่ ผ่าง่ายมากครับ นี่ครับ ใครสนใจอยากกินมะกระบกสามารถสั่งได้นะครับผม นี่ฤดูกาลนี้ก็เป็นฤดูกาลเก็บมะกระบกนะครับ ก็ชาวบ้านเกือบทั้งหมู่บ้านนะครับจะไปขึ้นเก็บมะกระบก นะครับมาผ่านะครับขาย นี่ครับวิธีการผ่า มืออาชีพผ่าให้ดูนะครับ ครับลูกไหนเน่าก็คัดออกนะครับก็มีลูก ทั้งลูกเน่านะฮะลูกดีนะครับลูกดีก็ นี่ ครับเนื้อแน่นๆนะครับเนื้อแน่นๆ นี่นะครับ มะกระบก ของเราครับ นี่คือส่วนน้อยนะครับอันนี้ก็คือผ่าวันเดียวนะครับนี่ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็พานะครับเพื่อนๆไปดูนะครับวิถีชีวิตนะครับชาวบ้าน แถบชนบทนะครับถึงเวลาเก็บมะกระบกก็ นะครับมะกระบกแห้งก็ไปเก็บมาผ่าขายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับใครที่รับชมแล้วอย่าลืมกด Subscribe ช่องเกษตรไทภูด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม